M3 น้องภูพิง เด็กหญิงภูพิง ตระกูลอึ้งเจริญ
คณะกรรมการก็จะเลือกหนึ่งท่านนะครับ จากธาตุดินนะครับ ส่วนพวกเราทุกคนกองเชียร์มอบดอกไม้นะครับ เป็นกำลังใจเพื่อให้ได้รับรางวัลในส่วนของธาตุทองได้นะครับ สำคัญมากๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
M6 ครับ เดินมารับช่อดอกไม้ได้เลยนะครับส่งมอบกำลังใจส่งดอกไม้ให้กับบุตรหลานของเราได้นะครับ เด็กๆดูคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะลูก หมายเลขการโหวตสำหรับรุ่นมินินะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้กับ The Element Thailand ธาตุดิน แสดงความยินดีกับหมายเลข M3 น้องภูพิงค่ะ
เดินไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ผ่านเข้ารอบไปแล้วคนแรกนะครับเป็นคนแรกที่จะได้ผ่านเข้ารอบนะครับ
ใช่แล้วค่ะ น้องก็จะได้รับมงกุฎนะคะสายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ รวมไปถึงของรางวัลสุดพิเศษอีกมากมายนั่นเองค่ะ เอาล่ะธาตุดินผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณจีขาเราเข้าสู่ The Element Thailand ธาตุน้ำกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
พี่ต้นยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับสำหรับท่าตรงได้เลยแม่ต้นยืนตรง
ค่ะ แม่ต้นยืนตรงได้เลยค่ะ
จะสวยกว่า
วันนี้ชุดขาวเป็นเมืองฟ้าแล้วก็อยู่ท่ามกลางน้องๆเลยนะคะ
แม่ต้นรักเด็กนะครับเดินตามกันไปเลยนะครับ จากทั้งหมดนะครับคณะกรรมการจะเลือกให้เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะลูกหันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้เลยหันหน้าหากรรมการเลยนะครับเอาล่ะกรรมการจะเลือกนะครับให้เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
ได้รับมงกุฎไปแล้วหนึ่งมงนะครับ คนต่อ